นี่รถไฟออกแล้วนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ฮาโกเน่กัน ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ในการเดินทาง ดูกระจกบานใหญ่มาก
どうでもいいような夜だけど、どよめききらめきと君も、 Oh。まだ止まった刻む針も入り浸った散らかる部屋も。
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่สถานีแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสถานีที่เป็นรถไฟที่จะต้องนำเราขึ้นไปสู่ด้านบนของฮาโกเน่นะคะ ก็คือเราจะต้องนั่งรถรางตัวนี้นะคะ เพื่อขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่นะคะเราก็จะรอเป็นคิวที่สามนะคะ คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในขบวนเลยค่ะ นั่งฝั่งนู้นลูก
นี่คือสวัสดีคนขับรถไฟ
ถึงแล้วจ้า ด้านบนของฮาโกเน่นะคะ ด้านบนก็จะมีเป็นสถานีนะคะ เราจะต้องเดินต่อเข้าไปอีกนะคะ ก็เดินตามลูกศรเข้าไปได้เลยนะคะ ด้านบนจะเป็นวิวที่ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ด้านในก็จะมีร้านค้าด้วย ไปดูวิวกันเลย นี่ โอ้ สวยมากทุกคน คือเรานั่งรถรางมานะคะ แล้วก็เราจะไปขึ้นกระเช้ากันต่อนะคะ เพื่อที่จะข้ามไปที่เกาะฮาโกเน่ไปเพื่อที่จะไปล่องเรือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แลกบัตรนะคะ ตรวจตั๋วที่เราซื้อมานะคะ จากที่สถานีรถไฟเมื่อวันก่อนนะคะ ด้านในก็จะมีสินค้าขายของมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟมีตู้กาชาปองนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ สามารถขับรถขึ้นมาจอดด้านบนได้ด้วยนะคะ ก็วิวสวยมาก อากาศดีมากนะคะ เราก็ถ่ายรูปไปหลายรูปเลย แต่วันเนี้ยที่ไปฮาโกเน่เนี่ยคุณแม่ไม่สบายนะคะ ก็ป่วยค่อนข้างหนักเลยนะคะ แต่ก็ได้ไปถึงที่ฮาโกเน่แล้วนะคะ เพราะว่าเราซื้อตั๋วเอาไว้นะคะ ไม่ไปก็ไม่ได้นะคะ ข้างในก็จะมีร้านกาแฟเห็นไหมคะทุกคน ด้านนอกก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ วิวพอยท์ที่สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราจะพาออกไปถ่ายดูด้านนอกด้วยค่ะชมกันเลยจ้า บรรยากาศสวยมาก สวยงามมากเลยทุกคน อากาศก็ดี ท้องฟ้าก็โปร่งใสนะคะ วันนี้ในการที่เราได้มาที่บนฮาโกเน่บนเขานี้นะคะ ด้านในก็จะมีร้านกาแฟนะคะ แล้วก็มีจุดที่ให้เรานั่งพัก แล้วก็ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ขึ้นกระเช้ากันนะคะ ด้านนี้จะเป็นแถวสำหรับขึ้นกระเช้านี่จ้า กระเช้าของเราทุกคน ตื่นเต้นมาก ขึ้นกระเช้าครั้งแรกของครอบครัวของเราเลยนะคะ Four Family นะคะ เข้ามาในกระเช้าแล้ว อู้ ไปแล้วค่ะ เราจะไปดูกันว่าวิวจะสวยแค่ไหน ไปกันเลย เย้เป็นไงบ้างคะทุกคน โอ้โห สวยเนาะ วิวดีมาก จริงๆ ถ้าเกิดมองจากฝั่งนี้เราก็จะเห็นหัวของภูเขาไฟฟูจิเหมือนกันนะคะ โอเค อู้ ตรงนี้จะเป็นหุบเหวนะคะ หุบเขานรกนะคะ ที่มีกำมะถันพุ่งขึ้นมานะคะ เราผ่านจุดนี้ด้วยก็จะมีกลิ่นกำมะถันค่อนข้างแรง แล้วก็สูงมากทุกคน น่ากลัวโอเค ตอนนี้เราถึงแล้ว เย้ นี่ค่ะ หน้าตาของกระเช้าที่เรานั่งมานะคะ แล้วเราก็จะเดินลงไปด้านล่างกันนะคะ เราจะไปชม แล้วก็ไปดูหุบเขาเงามัจจุราชไม่ใช่ละ หุบเขานรกนะคะ คนเยอะมากทุกคน แล้วก็ตอนนี้อากาศดีนะคะ อากาศบรรยากาศท้องฟ้าเปิดนะคะ อากาศลมค่อนข้างเย็นนะคะ โอเคค่ะ เราไปด้านในกันเลย จะไปเดินดูของกินกันจ้า
โอเคครับทุกคนเราพาเข้ามาดูฮาโกเน่ Museum นะครับ ดูเราดูกำมะถันนี่กำมะถันก็คือซัลเฟอร์นะครับไปเราไปดูกัน
อ่ากินเลยลูกกินเลยวิวข้างหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ชิง เรามานั่งกินข้าวกันท่ามกลางหุบเขาที่ยังมีความคุกรุ่นอยู่ เป็นไงมั่งโอ้โหน่าฟินกว่าจะมาถึงนานมากเลยเนาะใช่ไหมต้นกินอะไรลูก
เออเอาไข่รองท้อง
ลองชิมซิเป็นไงมั่ง
อร่อยไหมข้างในอ่ะ
เป็นไงมั่งอร่อยไหม
มันก็คือขนมปังธรรมดาที่เอาไปทอดแล้วก็สีดำเอาทอดไม่ไหม้ใช่ไหมแม่
ไม่รู้สิไม่ไหม้มันเป็นสีดำ
ไส้ข้างในเป็นแกงกะหรี่
ข้างในมีแกงกะหรี่ด้วยใช่เหรอแล้วหนูกินได้เหรอโอเคกินไปนะ
แม่มาที่นี่ ต้องกิน โอวาคุดานิไข่ดำของเรา โอ้ยร้อน
เอาขวดออกไปหน่อย <coughs> อ่ะ
บ้านเราก็จะกินกับแม็กกี้ แต่ที่นี่เขากินกับเกลือ เขาบอกว่ากินไข่ดำหนึ่งใบอายุยืนไปเจ็ดปี
Wow.
เพราะว่าไข่ดำมีโปรตีน
ห้าร้อย ห้าร้อยเยนมี
งั้นกินไปแปดลูกเลยปะ
มีสี่ใบ
เดี๋ยวมาโซนบอกให้กินกี่ลูกนะ
แปดลูกจะได้มียาวๆ
แปดลูกจะได้อายุยืนยาวๆนี่ดูวิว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 โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราลงจากหุบเขาโอวาคุดานิแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกระเช้ากันต่อนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปล่องเรือกันนี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นภูเขาไฟฟูจินะคะ ถ้าเกิดไม่มีเมฆมาบดบังเราก็จะเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิด้วยนะคะ เราจะลงไปด้านล่างกันนะคะ เพื่อไปล่องเรือที่ทะเลสาบฮาโกเน่นะคะ ไปกันเลยค่ะ ท่าเรือฮาโกเน่นี้ก็คือจะเป็นท่าเรือที่มีอยู่หนึ่งในสามที่เราสามารถขึ้นได้นะคะ ท่าเรือนี้ก็คือจะเป็นท่าเรือที่สามารถมองเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิได้นะคะ ก็ทั้งหมดจะมีสามท่าเรือนะคะ ทุกคนก็จะมีเอ่อท่าเรือฮาโกเน่ใช่ไหมคะฮาโกเน่มาจิแล้วก็โมโตฮาโกเน่แล้วก็เทโทเกนไดนะคะ ก็เราสามารถเลือกขึ้นได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเรือของเรานะคะ ที่เราจะขึ้นกัน ระหว่างนี้เราก็จะรอเวลาในการขึ้นเรือนะคะ เราก็จะไปกินข้าวกินปลากันก่อนนะคะ ไปนั่งรอชมวิวกันด้านบนนะคะ ก็จะบอกว่าท่าเรือนี้คือเป็นท่าเรือที่สามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิได้นะคะ เราก็จะมาเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์กันนะคะ ตัดภาพมาที่ขึ้นเรือแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราขึ้นมาบนเรือนะคะ เราก็จะได้เห็นวิวด้านในนะคะ เพราะแม่ไม่สบายนะคะ เราก็จะถ่ายออกมาจากด้านนอก จะบอกว่าที่นี่นะคะก็คือจะเป็นอ่าสามารถเที่ยวได้ทุกฤดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนาวหรือว่าเป็นฤดูร้อนของเขานะคะ ในช่วงเดือนอ่ากรกฎาถึงสิงหาเนี่ยจะไปเห็นอาดอกไม้ไฟนะคะ เขาจะมีการจุดดอกไม้ไฟนะคะ หน้าหนาวเราก็จะเห็นเป็นอารมณ์หิมะหิมะนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นเป็นวิวหลายหลายรูปแบบและตรงนี้จะเป็นเสาโทโรอินะคะ สามารถที่จะไปถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้ก็คือเด่นตระหง่านเลยเลยนะคะ เราล่องเรืออยู่เราก็เห็น ตัดมาเราก็มาต่อคิว เพื่อที่จะ ถ่ายรูป แต่คนเยอะจริงๆค่ะทุกคน ก็ไม่ทนนะคะ กลับดีกว่าค่ะ พอหอมปากหอมคอแล้วเราก็เดินทางกลับโตเกียวกันจ้า ใช้เวลานานพอสมควรเลย เพราะเราต้องนั่งรถบัสกลับ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ